สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันที่เกม Mahjong Ways 2ในค่าย PG นะคะ ฝากเครดิตเข้ามา 2,300 บาทค่ะกับเกมนี้ ขอเล่นกันที่ bet 50 บาทละกันนะ ขอดูหน้าเกมกันก่อนเนาะหมุนไปสัก 30 รอบค่ะ เกมนี้ต้องลุ้นฟรีเกมเองนะคะ scatter ลงมา 3 ตัวไอ้ตัวแดงๆตัวนี้นะคะ ก็จะได้เข้าฟรีเกมเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้จะได้เข้าฟรีเกมหรือเปล่า เล่นช่วงเวลากลางดึกเลยทีเดียวเล่นเที่ยงคืนนะคะ ก็วันนี้ก็ขอให้ปังเพราะว่าเราเปลี่ยนเวลาเล่นกันบ่อยมากๆเลยนะ แต่ว่าก็จะแจ้งพยายามแจ้งเวลาเล่นทุกคลิปนะคะ เผื่อว่าใครอยากตาม เกมไหลดีมากๆเลยนะคะ ใครที่เล่นอยู่ช่วงนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ ก็มาจัดกันเลยนะ เดี๋ยวจะลองเปิดเทอร์โบด้วยนะคะ เผื่อจะได้เข้าฟรีเกมง่ายขึ้นเนาะ เคยลองนะคะ เคยลองเทคนิคนี้ก็จะมีคนแบบว่าแนะนำเข้ามานะว่าทำแบบนี้สิคะลองทำแบบนี้เราก็จะลองทำตาม เปิดเทอร์โบสัก10 รอบ แล้วก็ปล่อยไหลสัก10 รอบอะไรแบบนี้นะ โอ้โหช็อตนี้ 1,897 บาท 50 สตางค์ค่ะ เดี๋ยวเราสั้นเหลือสัก 20 รอบแล้วก็จะเปิดเทอร์โบให้เข้าฟรีเกมแล้วกันนะ อาจจะมาก่อนก็ได้ ถือว่าหน้าเกมดีมากๆเลยนะคะ หน้าเกมดีมากเนี่ยมาอีกแล้วเห็นไหม โอ้โหช็อตนี้ 1,177 บาทค่ะ วันนี้ปังมากกับ Mahjong Ways 2ในค่าย PG นะคะ ขึ้นมา 5,800 แล้ว เดี๋ยวจะเปิดเทอร์โบหลังจากนี้นะ อุ้ยอันนี้คือเปิดไม่ อันนี้ยังไม่ถึงขั้นแบบเข้าเทอร์โบนะ เพราะว่าเรามากดตอนเหลือ 20 รอบสุดท้ายตรงนี้นะคะ มาดูลุ้นแถวสุดท้ายมาไหม โอ้ยหยุดนั่นไงเห็นไหม มาแล้วนะคะ มาแล้วถือว่ายังไม่ได้เข้ากดเข้าเทอร์โบนะ แล้วมันก็เข้าฟรีเกมพอดีนะคะอ่ะเริ่มกันที่ 10 รอบฟรีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ bet 50 บาทนะ แล้วก็เวลาเล่นส่วนมากจะไม่ค่อยปรับเปลี่ยน bet นะ เล่นอยากเล่น bet ไหนก็ bet นั้นยาวๆ แต่ถามว่าการไล่ bet ดีไหมดีค่ะ เวลาหน้าเกมมันดีไล่ bet ไปก็มันก็มีโอกาสได้เยอะมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่กันที่ตัวคูณอะไรพวกนี้นะ เกมพวกนี้ ก็ลองดูนะคะ ลองดู บางทีเล่น bet 3 บาท พอปรับเป็น bet 10 บาทแล้วก็ไม่เข้าเลยก็มีนะ โอ้โห bet 50 บาทนะเนี่ย เพิ่งได้600 กว่าบาท นี่ช็อตนี้ มังกรเขียวนะคะไอ้ตัวนี้เนี่ย มังกรเขียวมังกรแดงของเรานะคะ มันก็เป็นตัวแพงเนาะ 1,275 ค่ะ ยังเหลืออีก 3 รอบฟรีต่อกันเลยนะ โอ้โห ไหลทิ้งไหลขว้างเหลือเกิน 1,875 บาทค่ะ แต่ก็ถือว่าดี ได้เข้าฟรีเกมนะคะ ได้เข้าฟรีเกมง่ายเหมือนกันนะ วันนี้หน้าเกมดีมากๆเลย เมื่อกี้ก็คือหยุดแล้วนะคะ เดี๋ยวขออีกรอบนึง มันจะได้ไหมอะ ใจอยากให้ถึง 8,000 นะเนี่ย มาไหม ขอเธอ โอ้โห เรียบร้อยเลยค่ะ โอ้โห ขอแค่ 8,000 จัดไปที่ 9,000 เลยนะ ได้มา 1,267 บาท 50 สตางค์ค่ะ โอ้โห ว้าว สุดๆ ไปเลยกับเกมนี้นะคะ Mahjong Ways 2ในค่าย PG พอแค่นี้แล้วกัน สำหรับใครที่อยากเล่นที่เดียวกันจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง เข้าไปสมัครเองได้เลยนะคะ ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำ เป็นลิงก์ที่ตรงไปหน้าเว็บนะ ก็เว็บใหญ่ก็สมัครที่นั่นเลยนะคะ เป็นที่ที่เราเล่นแล้วกัน เราแนะนำแบบนี้นะ วันนี้ก็ถือว่าปังมากๆนะคะ อยู่ที่ 9,145 เดี๋ยวออกไปถอนเลย เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ